ถ้าเกิดว่าคาดการณ์ราคาเป้าหมายนะคะในใจคุณดาตอนนี้เนี่ยมองว่า 50,000 เราอาจจะได้เห็นไหมคะปีนี้หรือว่าคุณดามองราคาเป้าหมายทองปีนี้ไว้เท่าไหร่
จริงๆ เคยมองว่า 40,000 เป็นแนวต้านสุด
ค่ะ
แต่ตอนนู้นเบรกมาแล้ว เพราะฉะนั้นขอขยับแนวต้านละกัน จริงๆ ในระยะนี้ถือว่า ทองมาไกลมาก
ค่ะ
แต่ด้วยความที่กระแสต่างประเทศ
อืม
กระแสการลงทุน เงินเฟ้อ
อืม
ทองคำเลยกลายเป็นตัวตอบโจทย์ที่นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ยังเข้ามา
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับทางคุณดานะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องบอกว่าช่วงนี้ช่วงที่ราคาทองนะคะได้รับความสนใจเยอะมากจากทั้งตัวนักลงทุนเองแล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นค่ะอยากจะถามทางคุณดาก่อนเลยว่าตอนนี้เราประเมินราคาทองคำสำหรับปีนี้เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าตอนนี้ก็ขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกัน
อย่าพูดว่าปีนี้ เพราะว่าจริงๆ
ค่ะ
เคยคาดว่าปีนี้ 40,000 เป็น top
ค่ะ
มันทะลุไปแล้ว แล้วก็เคยคาดว่า 2,250 เป็น top
ค่ะ
มันทะลุทุกต้านไปหมด จริงๆ ในระยะนี้ถือว่า ทองมาไกลมาก
ค่ะ
แต่ด้วยความที่กระแสต่างประเทศ
อืม
กระแสการลงทุน เงินเฟ้อเนี่ย ถ้ามันเฟ้อในลักษณะที่ว่า เหลือ
ค่ะ
แล้วไม่มี asset อื่นให้ลงทุนมันก็จะไม่ได้เป็นอย่างนี้ แต่ตอนนี้ หลายๆ asset ไม่ว่าจะเป็นหุ้น
ค่ะ
เป็นบอนด์เป็น asset อื่นเนี่ยมันลงหมด
อืม
ทองคำเลยกลายเป็นตัวตอบโจทย์ที่นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ยังเข้ามา อันนี้เป็นกระแสหลักที่
ค่ะ
boost ให้ราคาทองคำขึ้นไปเรื่อยๆนะคะบวกกับ
อืม
Central Bank ที่มีความห่วงเรื่องการถือครอง US dollar
ค่ะ
ก็เข้ามาถือครองก็ convert จาก reserve ที่เป็น US dollar convert จาก
ค่ะ
US dollar เป็นทองคำ
อืม
2 ปีที่ผ่านมาในปี 2022 กับ 2023 Central Bank ถือครองทองคำเพิ่มปีละ
ค่ะ
1,000 ตัน
ค่ะ
ทั้ง 2 ปี ปีนี้โดยนำโดยจีนเลย ปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาก็ถือครองเพิ่มกันมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็จีนเนี่ยถือครองทองคำเพิ่มมาทั้งหมด 17 เดือนติดต่อกัน
อืม 17เดือน
ก็นี่เป็นตัวที่เป็นตัว drive ราคาทองคำจริงๆ เพราะว่าทั่วโลกเลยเนี่ยทองคำจากปี 2011 ขุดได้ประมาณ 2 ตัน 5 ต่อปี
ค่ะ
ในปี 2018-19 ขุดได้ประมาณสัก 3,000 ตันต่อปี จนถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณ 3,000 ตันต่อปี แต่ Central Bank เอาไปแล้วปีละ1,000 ตัน
ค่ะ
จีน import ไปแล้วปีละ1,000 ตัน
ค่ะ
อินเดีย import ไปแล้วปีละ 900 ตัน
ค่ะ
ก็เกือบ 3,000 แล้วเนาะ
ค่ะ
เกือบหมดละ ไอ้ที่วนๆกันอยู่ในตลาดเนี่ยเป็นรีไซเคิล
อื
คนมีทองเอาไปทำจิวเวลรี่
ม ค่ะ
หรือคนที่เขาเอา asset ที่ไปทำพวกอิเล็กทรอนิกส์เป็นอะไร มันจะวนๆกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
จริงๆตอนนี้ demand มันมากกว่า supply เพราะ supply หาได้แค่
ค่ะ
3,000 ตันต่อปี
ค่ะ
แต่ demand ที่เราพูดถึง 3 ก้อนนี้
ค่ะ
มันเกิน 3,000 ละ
อืม
ค่ะ
หลักๆเนี่ยตอนนี้กระแสที่ทำให้ราคาทองเนี่ยเป็นที่ต้องการอย่างมากก็คือเรื่องของการเปลี่ยน reserve จากดอลลาร์เนี่ยเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ย
De-dollarization ค่ะ
ใช่ก็เลยกำลังจะถามต่อว่าอย่างเรื่อง De-dollarization นี่ก็ถือว่าเป็นปัจจัยหลักในการที่ทำให้ธนาคารโดยเฉพาะอย่างธนาคารกลางจีนเนี่ยเขาตัดสินใจว่าเอาทองคำเนี่ยมาเป็น reserve เก็บเข้าคลังเยอะขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนนี้ทองคำที่เขา reserve เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็น 2,000 กว่าตัน
ค่ะ
ซึ่งจากก่อนหน้านี้เคย reserve แค่ 1% ปัจจุบัน
ค่ะ
reserve ประมาณ 2-3% แล้ว เพราะฉะนั้นจีนยังคงนำหน้า เพราะว่าใน reserve ของจีนเนี่ยเขาจะมีดอลลาร์เนี่ยปริมาณเกิน 50% เพราะฉะนั้นเขาก็พยายามจะต้อง
ค่ะ
dilute ดอลลาร์ออก แล้วก็ convert เป็นทองคำเพื่อป้องกันความเสี่ยง ด้วยความที่ไม่ว่า หลายปีตั้งแต่สมัยคุณทรัมป์เป็น
ค่ะ
ประธานาธิบดีก็จะมีการ sanction กันบ้าง
อืม
ขึ้นภาษีนู่นนี่นั่นมีปัญหากันมาตลอด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เองเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้จีนรู้สึกว่าการถือครองดอลลาร์จากการที่เคยเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่สุดของอเมริกาก็พยายาม
ค่ะ
dilute จาก ที่มีอยู่มาเป็นทองคำอันนี้แหละเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้ทองคำณปัจจุบันเวลามันมีกระแสที่เป็นลบกับทองคำลงก็ไม่ลึกค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นจังหวะของนักลงทุนถ้าถามจริงๆนะคะ
ค่ะ
ลงน่าจะทยอยสะสม แล้วก็รอจังหวะต่อไปเพื่อที่จะขายออกจนกว่ากระแส
อืม
de-dollarization ของ Central Bank
ค่ะ
จะหายไป อันนั้นอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งซึ่งทำให้ทองคำมีโอกาสย่อได้ค่ะ
อืมค่ะซึ่งทางคุณดามองว่าการที่จะทำให้ De-dollarization เนี่ยตรงเนี้ยมันหายไปเนี่ยมันจะมีปัจจัยอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
มันยากมากเลยเพราะทุกคนรู้กันดีอยู่ว่าอเมริกาเนี่ยพิมพ์แบงก์ออกมาในตลาดด้วยปริมาณที่เยอะมาก
ค่ะ ค่ะ
เยอะจนกระทั่งทุกคนรู้ว่าหนี้ของเขาเนี่ยเกิน reserve ที่มีอยู่ เพราะฉะนั้นทุกคนก็
ค่ะ
worry กันเรื่องนี้มาก เพราะฉะนั้นการที่จะให้อันนี้หายไปเนี่ยคงต้องรอจนกระทั่งเศรษฐกิจอเมริกาดี
ค่ะ
เขาจะพูดว่า soft landing ที่บอกว่ามีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วทำให้เศรษฐกิจดี
ค่ะใช่ ค่ะ
ต้องมองระยะยาว เพราะฉะนั้นจากเดือนนี้ไปจนถึงเดือนมิถุนาซึ่งเขาคาดการณ์ว่ามิถุนาจะมีการปรับ ขึ้นปรับลดอัตราดอกเบี้ย อาจจะมีการชะลอหรืออาจจะมีนโยบายอื่นๆที่เปลี่ยนเข้ามาโดยที่ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ JP Morgan ก็มีออกมาพูดในลักษณะที่ว่ามีความเป็นไปได้ว่าประธานเฟดอาจจะปรับจากมุมมองจากการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเป็นเพิ่มอัตราดอกเบี้ย
ค่ะอืม ค่ะ
อันนี้เองถ้าเกิดขึ้นจริงๆ
อืม
อาจจะเป็นตัวกดทองลงมาได้เหมือนกันค่ะ
ค่ะนอกจากในประเด็นพวกนี้แล้วอะค่ะทางคุณดาวมองว่ายังมีปัจจัยอื่นๆอีกไหมคะที่จะหนุนให้ราคาทองคำเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็ถ้าพูดถึงอีกแง่หนึ่งคือเรื่องของปัจจัยเสี่ยงมีอะไรที่เป็นปัจจัยเสี่ยงและปัจจัยหนุนเกี่ยวกับราคาทองคำที่จะต้องจับตาในปีนี้บ้างคะ
ในปีนี้ปัจจัยหลักก็นโยบายของเฟดที่ไม่แน่นอนออกมาพูดวันนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้
ค่ะ ค่ะ
เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็นปัจจัยหลักที่นักลงทุนเนี่ยต้องคอยติดตามแล้วคอยดูว่าณ
ค่ะ ค่ะ
moment ไหนกระแสมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยมันออกมาแล้วมันจริงไหมตัวเลขการจ้างงานออกมาจริงไหมเป็นการ dressing ไหม
ค่ะ
ต้องตามข่าวพวกนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือ กระแสที่เรื่องความ มีวิกฤตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวิกฤต ทาง Middle East หรือวิกฤตการทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศอันเนี้ยก็เป็นปัจจัยถัดไปที่จะเป็นตัวเสริมให้นักลงทุนเข้ามาหาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะคะอันที่
ค่ะ ค่ะ
3 ก็คือกระแสการ de-dollarization ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่มีนักลงทุนเข้ามา
ค่ะ
อันที่ 4 คือการป้องกันความเสี่ยงนักลงทุนเมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าไม่เสถียรกับเศรษฐกิจหรืออะไรใด ๆ เลยเนี่ยนักลงทุนโดยส่วนใหญ่จะหาสินทรัพย์ที่คิดว่ามั่นใจแล้วก็สินทรัพย์ เราเรียกว่า safe haven จริง ๆ มันณปัจจุบันสำหรับทองคำจะว่า safe haven มันก็ไม่เชิงนะ แต่มันป้องกันความเสี่ยงของ inflation
ค่ะ อืม ค่ะ
เห็นได้เลยว่าใน 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทองคำขึ้น average ปีละ 8-10%
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองเนี่ยไม่ว่าจะมีสงครามมีเศรษฐกิจมีปัญหาหรือใดๆก็แล้วแต่การถือทองเป็นการป้องกันเวลของตัวเองเพื่อให้เพิ่มขึ้นค่ะ
อืมค่ะแสดงว่าในยุคนี้เนี่ยคือจากที่สินทรัพย์ต่างๆมันเกิดขึ้นมากมายเรายังมองว่าจริงๆแล้วเนี่ยทองก็ยังเป็นตัวแทนของความมั่งคั่งให้กับคนยุคนี้ได้อยู่ใช่ไหมคะ
เหมือนกันค่ะ 20 ปีหรือ 40 ปี ตั้งแต่เริ่มที่เขาเอา 1 ดอลลาร์มาเทียบกับทอง
ค่ะ
1 ออนซ์จนถึงปัจจุบัน ทุกอย่างที่มันเพิ่มขึ้นตามแล้วทองก็เพิ่มขึ้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นคนถือทองตั้งแต่สมัย 1 ดอลลาร์จนถึงปัจจุบันก็เวลมันเพิ่มขึ้น 2,000 กว่าเท่าค่ะ
อืมค่ะคุณดาวมองว่าถ้าปีนี้จริงๆอะค่ะทองเนี่ยยังเป็นขาขึ้นไปตลอดไหมคะ ถ้าแบบภาพรวมเลยสำหรับปีนี้
ภาพรวมถ้าถามจริงๆ
ค่ะ
ทองน่าจะขึ้น แต่การขึ้นตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันเนี่ยขึ้นมาแล้วประมาณ 33,000 จนถึงปัจจุบันมันประมาณ 40,000 กว่าก็ 7-8,000 บาทมาแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทองคำปกติแล้ววิธีการขึ้นลงเนี่ยมันจะขึ้นลงเป็นฟันปลา
อืม
เพราะฉะนั้นเชื่อว่ามัน
ค่ะ
overbought มามากๆ ถ้าดูจากกราฟแล้วเนี่ยตรงปลายกราฟเราจะเห็นเลยว่ามันอยู่ในโซน overbought ตั้งแต่ time frame 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเองเชื่อว่าน่าจะมีการย่อ แต่อยู่ที่ว่าทุกครั้งที่ย่อเนี่ยมีแรงรับเข้ามามากแค่ไหน
อื
ณ ปัจจุบันถ้าเรามอง
ม
Central Bank ซื้อ นักลงทุนรายย่อยซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Physical หรือว่าเป็น Gold Future
ค่ะ
เรามีตัวเลขจาก COMEX มาว่า Open Interest ของ COMEX ณ ปัจจุบันอยู่ที่ 150,000 กว่าสัญญา
อืม
ใน 150,000 กว่าสัญญาถ้าคูณเป็นจำนวนทองคือ
ค่ะ
490 ตัน ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณซึ่งมาก
อืม ค่ะ
ถึง COMEX เนี่ยเขาจะเป็นการเทรดโดยเป็น paper trade แต่ COMEX ถ้าไปจนถึงณวันสิ้นสุดสัญญาก็ยังคงต้องส่งทองจริงเหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่ตอบโจทย์ว่าไม่ว่าจะเป็น
อืม
Central Bank ไม่ว่านักลงทุนรายย่อยแล้วไม่ใช่เฉพาะคนเอเชียทั่วโลกทุกคนยังมองทองเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอยู่ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะถ้าเกิดว่าคาดการณ์ราคาเป้าหมายนะคะในใจคุณดาตอนนี้เนี่ยมองว่า50,000เราอาจจะได้เห็นไหมคะปีนี้หรือว่าคุณดามองราคาเป้าหมายทองปีนี้ไว้เท่าไร
คือจริงๆเคยมองว่า 40,000 เป็นแนวต้านสุด
ค่ะ
แต่ตอนนู้นเบรกมาแล้ว เพราะฉะนั้นขอขยับแนวต้านละกัน
ค่ะ
คิดว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเห็น 43,000 หรือ 43,000 ปลายๆ แต่ปัจจัยที่จะเห็น 43,000 เนี่ย
ค่ะ
มันต้องมาจากการที่ทองขึ้นเบรกทะลุ ณ ปัจจุบันเนี่ย ทองทะลุไฮที่เราเคยตั้งสำหรับปีหน้าคือ
ค่ะ
2,350 มันทะลุไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามองตามปัจจัยทางเทคนิคต้านถัดไปของ
ค่ะ
2,310 60 มันคือ 2,300 2,400 US ดอลลาร์ต่อทรอยซ์ออนซ์ถ้าคูณด้วยบาทที่ 36.3 ณ ปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ไม่น่าจะเกิน 43,000 น่าจะเป็นที่ท็อป
ค่ะ
แต่ถ้าบาทอ่อนมากกว่านั้น
อืม
มีความเป็นไปได้ที่จะเห็น higher
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักทั้งสองตัวมันมาพร้อมกัน ตั้งแต่ต้นปีถึงปัจจุบันเราเห็นว่าบาทมันอ่อนมาตลอด จนกระทั่งเพิ่งล่าสุดเนี่ยอาทิตย์ที่ผ่านมาบาทเริ่มแข็ง
ค่ะ
ลงมาประมาณ 50 สตางค์ต้องดูค่ะว่าปัจจัยถัดไปจะเป็นไง เพราะว่าปัจจัยที่ทำให้บาทอ่อนณปัจจุบันเนี่ยมาจาก US ดอลลาร์แข็ง
ค่ะ
มาจากเงินหยวนที่อ่อน
ค่ะ
มาจากเงิน เยนที่อ่อนในภาค
ค่ะ
Southeast Asia บาทก็ไปตามเขา เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้บาทอ่อนบวกกับหุ้นบอนด์ของเมืองไทยเนี่ยถูกขาย
ค่ะ
ด้วยปริมาณ 50,000 ล้านล้าน ซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะ
อืม
อันนี้เป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้บาทอ่อนณปัจจุบันค่ะ
อืมค่ะซึ่งราคาทองในไทยเราก็อย่าต้องติดตามเรื่องของค่าเงินบาทพร้อมๆไปด้วยนะคะเพราะว่าเป็นถือว่าเป็นอีกปัจจัยสำคัญเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ถ้าเบรกคิดว่าเพดานเลย
ค่ะ ค่ะ
43 435 แม็กไม่น่าจะเกินนั้นนะคะ
ค่ะอันนี้หมายถึงตัวเลขภายในครึ่งปีหรือว่าภายในปีนี้
ค่ะ 43,500 ภายในปีนี้
ภายในปีนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคค่ะยังไงเราต้องมารอลุ้นกันนะคะ
ค่ะส่วนแนวรับถ้านักลงทุนคิดว่าถ้าทองย่อแล้วน่าจะเข้าต่ำ
ค่ะ
40,000 ถ้ามีโอกาสเห็นก็เป็นจุดที่น่าจะเข้า
ค่ะ อืม
ตั้งแต่ 39,200 300 ว่าไป
ค่ะ
หรือ 38,500 เป็นจังหวะถัดไปถ้ามีการย่อจริงๆ แล้วก็สุดท้ายเรามองไม่ควรจะต่ำกว่า
อืม
37,000 ค่ะ
ค่ะสำหรับราคาทองปีนี้ถ้าแนวรับถ้าร่วงลงมาคือไม่ต่ำกว่า37,000
ไม่น่าจะต่ำกว่าค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าให้คำแนะนำกับนักลงทุนตอนนี้ค่ะทั้งคนที่เขามีทองอยู่แล้วกับคนที่ยังไม่มีทองแล้วก็รู้สึกว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีสำหรับปีนี้แนะนำนักลงทุนเหล่านี้ยังไงไหมคะ
คือณปัจจุบันทองอยู่ในเลเวลที่ไฮสูงสุด
ค่ะ อืม
เราก็มีกระแสออกมาด้วยกระแสลบทองมีมาบ้างเป็นระยะระยะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเองถ้านักลงทุนที่มีทองอยู่ในมือทยอยทำกำไรระยะสั้นออกมาก่อน
ค่ะ
เราก็รอจังหวะถัดไป ถ้าย่ออย่างที่บอกจุดที่น่าเข้า 40,000 ต่ำ 40,000 หรือว่า 39,000 38,000 37,000 ถ้ามีโอกาสเห็นก็ทยอยเข้า
ค่ะ
แต่ถ้ามันขึ้นต่อไปที่ 41,500 42,500 แล้วก็ 43,500 เป็นจุดที่น่าจะทยอยขายลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าแถวนั้นน่าจะเป็นเพดานณปีนี้ค่ะ
ค่ะอยากจะทราบ insight ของทาง YLG นิดนึงว่าหลังจากที่ราคาทองเนี่ยเป็นช่วงขาขึ้นนะคะแล้วก็คนก็สนใจกันเยอะมากเลยเรื่องของทองหน้าร้านตอนนี้เป็นยังไงคะพฤติกรรมการซื้อทอง
นักลงทุนจริงๆ ถ้าเทียบเมื่อสัก 20 ปีจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
20 ปีที่แล้วนักลงทุนทองส่วนใหญ่ซื้อทั้งทองแท่งทั้งสร้อย
ค่ะ
แล้วก็ทั้งสองอย่างซื้อเป็น physical ล้วนๆ
ค่ะ
10 ปีย้อนมากลายเป็นว่านักลงทุนเนี่ยซื้อสร้อยซื้อเป็นรูปพรรณน้อยลง
ค่ะ
ซื้อเป็นทองแท่งซะมากกว่าพอหลังจาก 10 ปีหลังจาก 5 ปีที่ผ่านมา มันด้วยการที่มีตลาด TFEX มีการเทรดอิเล็กทรอนิกส์ร้านทองโดยส่วนใหญ่ก็ปรับปรุงวิธีการขายของตัวเอง เพราะนั้นอันนี้เป็นตัวตอบโจทย์นักลงทุนว่า
ค่ะ
นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ เกิน 70% เริ่มหันกลับมาลงทุนโดยการใช้เป็นลงทุนแบบดิจิทัล
ค่ะ
หรือว่าแม้กระทั่งอีกตัวหนึ่งที่
ค่ะ
YLG ได้ไปลงทุน ลงร่วมทำธุรกรรมกับ กรุงไทยแบงก์ซึ่งกรุงไทยแบงก์จะมีเทรดทองบนเป๋าตัง
ค่ะอืม ค่ะ
volume ค่อนข้างตอบโจทย์อย่างมาก ด้วยความที่นักลงทุนกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ Young Generation โดยปกติแล้วเนี่ยถ้านักลงทุนของ
ค่ะ
YLG เองเนี่ย
อืม
เลเวลอายุจะอยู่ประมาณสัก 40 ไปจนถึง 80 นะคะ
ค่ะ
แต่พอมีเป๋าตังเข้ามาเนี่ยนักลงทุนกลุ่มใหม่
อืม
อายุตั้งแต่
ค่ะ
20 จนถึง 30 เนี่ยเข้ามาถึง 30% ถือว่าเราได้เปิดพอร์ตนักลงทุนกลุ่มใหม่ๆ
อืม
ซึ่งเมื่อก่อนเขาอาจจะชอบเทรด Forex หรือเทรดแพลตฟอร์มต่างประเทศ
ค่ะ
แต่พอกรุงไทยเข้ามาเสิร์ฟตรงนี้เนี่ยเป็นการตอบโจทย์นักลงทุนจริงๆ
ค่ะ
ว่าในประเทศมี vendor มีผู้ให้บริการแบบนี้ แล้วก็มีความเสถียรค่อนข้างสูงทำให้นักลงทุนเนี่ยหันจากการเทรดระบบต่างประเทศเข้ามาเทรดในระบบไทยมากขึ้น
ค่ะค่ะสุดท้ายค่ะอยากจะถามถึงเรื่องของธุรกิจของ YLG นิดนึงนะคะว่าผลการดำเนินงานในปีนี้เนี่ยจากที่เราราคาทองก็เป็นขาขึ้นนะคะเราประเมินผลการดำเนินงานของ YLG ไว้ยังไงแล้วก็มีแผนในการเข้าตลาดหุ้นเมื่อไหร่คะ
ยอดขายของปี 22 อยู่ประมาณสัก 700,000 ล้านนะคะ
ค่ะ
ยอดขายในปี 23 นี่อยู่ประมาณ 1.5 ล้านล้านนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราพูดถึงประเทศไทยอย่างเดียว
ค่ะ
YLG มีบริษัทในสิงคโปร์ ยอดขายของ YLG สิงคโปร์อยู่ที่ 40,000 ล้าน US ดอลลาร์ ถ้าเทียบเป็นเงินบาทบ้านเราก็ประมาณสัก 1.4 1.5 ล้านล้าน ถ้าเอาทั้งไทยกับทั้งซิงรวมกันก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 3 ล้านล้านได้ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
ค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องแผนของการเข้าตลาดหุ้นมีแผนไหมคะ
ก็มีแต่ต้องจัดด้วยความที่ไซส์เราใหญ่มาก เวลาจะจัดระบบทีก็คงต้องใช้
ค่ะ
ระยะเวลานิดนึงก็คงกำลังจัดระบบอยู่ แต่ก็มีโครงการที่จะเข้าค่ะ
อืมอันนี้ขอถามต่ออีกนิดนึงว่าเรามองตลาดหุ้นไทยหรือว่าต่างประเทศคะ
หุ้นไทยค่ะตลาดไทยค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะทางรายการ
ค่ะ
Money Issue ของเรานะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณดามากเลยนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ประเมินทิศทางราคาทองคำกับทาง Thairath Money ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ